สวัสดีค่ะ พบกับ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีไปกับนักรีวิวสินค้าจาก Power Buy นะคะ พบกับวุ้นเส้นคนเดิม ศิรพัฒน์สอนสถาพรวิริยกุล Power Buy Guru จากสาขาโรบินสันลาดกระบังค่ะ
ตอนนี้นะคะเริ่มเข้าสู่หน้าร้อนกันแล้วนะคะ แต่ความน่ารักของเราเนี่ยมันมีอยู่ทุกฤดูอยู่แล้วนะคะด้วยสถานการณ์โควิดนะคะที่ค่อนข้างจะรุนแรงขึ้นทุกวันทุกวันเลยเนี่ยทำให้หลายๆคนเนี่ยเลือกที่จะไม่ออกจากบ้านนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงวุ้นมีตัวช่วยค่ะนี่เลย
ตัวนี้เป็นเครื่องปิ้งขนมปัง Mandine นะคะ เอ็ม ที แปดหกหนึ่งหก หนึ่งหก สามารถถอดถาดออกมาล้างทำความสะอาดได้ค่ะ ตัวนี้นะคะเขาสามารถปรับได้ถึง หก ระดับเลยนะคะ มีปุ่ม สาม ปุ่ม ปุ่มหยุดการทำงาน ปิ้งอีกครั้ง และละลายน้ำแข็งค่ะ การใช้งานนะคะ อย่างแรกเลยก็นำขนมปังไปปิ้ง จะปิ้งแผ่นเดียวหรือว่า สอง แผ่นก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็กดปุ่มได้เลย ตัวนี้นะคะก็จะเด้งออกมาเมื่อถึงเวลา นี่สวยงามมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการปิ้งแบบ สอง แผ่นค่ะ ก็ใส่เข้าไปเลย แล้วก็กดปุ่ม หลังจากนั้นนะคะ รอเวลานะคะ ให้เขาปิ้งเสร็จปุ๊บ เขาจะเด้งปิ้งออกมาแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้จะใช้การกลับด้านอีกข้างหนึ่งก็ได้นะคะ เพื่อให้สุกอย่างทั่วถึงค่ะ นี่นะคะ ออกมาสวยงามน่าทานมากๆเลยค่ะ สินค้าตัวนี้ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ เนื้อขนมปังที่ได้นะคะ ก็จะมีความกรอบหอมแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ เมื่อเราได้ขนมปังแล้วนะคะ เราก็ไปตกแต่งตามที่เราชอบได้เลย ข้อดีของตัวนี้นะคะ เขาใช้งานง่ายและทำความสะอาดง่ายมากๆค่ะ แต่ติดนิดเดียวตรงที่ตัวเครื่องเนี่ยเป็นรอยนิ้วมือได้ง่ายนะคะ สำหรับใครที่สนใจสินค้าตัวนี้นะคะ หาซื้อได้แล้วที่ Power Buy ทุกสาขา แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอที ไปกับนักรีวิวสินค้าจาก Power Buy สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ